การทำกระเป๋าแต่ละรุ่นของเราเนี่ยมันเป็นเหมือนงานศิลปะอย่างหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าตัวนิ้งเองดีไซเนอร์เองแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยต้องใส่จินตนาการเข้าไปแบบเยอะมากๆค่ะ สมมุติว่าตัวเราเนี่ยคือลูกค้าคนนึงจะเป็นยังไงใช้ยังไงให้มันคุ้มค่าที่สุด แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานช่องจัดเก็บนะคะดีไซเนอร์ออกแบบมา เรามาดูเรามา discuss กันเนี่ยว่าช่องที่ดีไซเนอร์ออกแบบมาเนี่ยลูกค้าเราจะสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่า อย่างเช่นช่องใส่ลิปสติกนะคะที่มันอาจจะเล็กเกินไป คือเราทำมาว่าเราใส่ลิปสติกแต่มันดันใส่ลิปสติกได้ไม่ถูกยี่ห้ออย่างเงี้ย ถ้ามันใช้งานไม่ได้จริงล่ะ หรือช่องเสียบปากกาที่มันมีช่องเสียบปากกา มีช่องล้วง แต่ถ้าเกิดมันมีช่องซิปด้านบน แล้วมันทำให้การเสียบปากกาเนี่ยมันลำบาก มันยาก และติดทำให้เปิดซิปไม่ได้ คือนิ้งจะไม่ยอมให้ปัญหาแบบนี้ถึงมือลูกค้าแน่นอน แต่บางครั้งเนี่ยจะบอกว่าการทดลองอะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็ต้องมีผิดบ้างแล้วก็มีถูกบ้าง แล้วก็มีกระเป๋าหลายๆรุ่นเหมือนกันค่ะที่โดน reject กลับไป แต่มันไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไรเลยค่ะ เพราะว่าทุกอย่างที่เราต้องใส่จินตนาการใหม่ๆของเราลงไปเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยได้ดีไซน์ใหม่ๆ แฟชั่นใหม่ๆ ฟังก์ชันใหม่ๆ เพิ่มเติมเข้ามาในการออกแบบกระเป๋าอย่างแน่นอน